สำหรับมิกนะปีนี้มิกมีความรู้สึกว่า ชาวเราหนูเป็นตัวแทนชาวเราเนาะหนูมีความรู้สึกว่าใจฟูมากขึ้น คือเรามาเกือบทุกปีอ่ะหนูมาตั้งแต่ปีแรกที่มี community ที่มีแค่แบบ influ ไม่กี่กลุ่ม ใช่ประมาณแบบ100-200คนน่ะที่มาเดินอ่ะ เมื่อปีที่แล้วก็ดีใจแล้วว่าเยอะ แต่พอปีนี้หนูมีความรู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับมากขึ้น เพราะว่าตอนที่หนูเดินข้ามมาหนูเริ่มเห็นชาวต่างชาติเห็นแบบคนชาติต่างๆอะไรเงี้ยมาร่วมเดิน Pride กับเราเยอะขึ้นมากๆเลย
ปีแล้วเราก็สร้างตำนานด้วยการขึ้นมอเตอร์ไซค์ปีนี้เราสร้างตำนานใหม่เลยค่ะแม่
ใช่ค่ะ โดยการเป็นพรีเซนเตอร์ เอ้ยโดยการไปกับ
การ
การ์นิเย่ค่ะ
เอออ่ะพูดถึง ที่ผ่านมาหน่อยในการ เปิดออดิชั่นค่ายเฉลิม ไอ้ค่ายวันเลิฟเป็นไงบ้างคะแม่
ค่ะ คือบอกตามตรงว่าตอนนี้ได้การคัดเลือกเด็กแล้วเดี๋ยวหนูจะเปิดตัวเด็กที่เข้ารอบ
อืม
50 คนเพื่อมาโชว์ หนูทำเป็นรายการขึ้นมา คือตอนนี้แอบกลัวดราม่านิดนึง เพราะว่าบางคนอาจจะเสียงเพราะแต่ด้วยความที่หนูได้แจ้งให้ทราบไปแล้วว่า คือคนที่จะมาอยู่กับหนูอะไม่ใช่ว่าเสียงเพราะเต้นดีเต้นเก่งเดียว มันต้องมีเคมีบางอย่างหรือ charisma บางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันไปกับค่ายเราได้
บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างที่เราได้สัมผัสมา
บอกตรงๆว่า เพิ่งรู้ว่าบนโลกนี้มีเด็กเก่งเยอะมาก ใช่แล้วเพราะทุกคนมาด้วยความสามารถ ก็มาจากหมื่นคนน่ะแล้วคัดมาเหลือ600แล้วมาเจอหนู ประมาณ200ซึ่งแบบเยอะมากหนูมีความรู้สึกว่าก็ดีใจที่ได้เห็นน้องๆ แล้วน้องเขาก็ตั้งใจกันมาจริง
สำหรับคนที่รู้สึกว่าจะเป็น ศิลปินคนแรกของวันเลิฟเนี่ยแบบต้องยังไงอะแม่
ๆไม่ยากเลยค่ะ ดูชาลิสาเป็นตัวอย่างค่ะ
เออ
เป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์แล้วก็ เขาเรียกว่ามีความตั้งใจที่อยากจะเป็นมากๆแค่นั้นเอง
ตอนนี้ก็คือเหลือประกาศ50คนสุดท้าย
กำลังจะประกาศค่ะ พร้อมปล่อยรายการเรียลิตี้ค่ะ
เป็นเรียลิตี้ด้วย
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าทำถ้าเป็นหนูทำอ่ะหนูไม่ทำเล่นอยู่แล้วเพราะว่าใช้งบไป10
เออ
ล้านเองค่ะ
พูดถึง
สปอนเข้าได้นะคะ
โอ้ยยังไงก็ปังแน่นอนเฉลิมศรีทำทั้งทีพี่นะ
ค่ะ กระเทยมันเสียเงินไม่ได้ค่ะคุณแม่
ใช่
นึกออกคะแต่เสียหน้าเนี่ยห้ามเลย
เสียนะ
เพราะว่าเราโดนพูดไปถึงยันตายอ่ะ
ห้ามเลย ยันลงโลงเลย
ใช่
เอออ่ะเพื่อนแต่ละคนในแก๊งก็คือปล่อยเพลงมาแล้วครบทุกคนแล้วไม่มีติดกระแสแล้วตอนนั้นเราไวๆไวๆนี้จะมีใคร ปล่อยมาอีกไหมคะโปรเจกต์
คือนิสามณีเหลือคนเดียวแล้วก็ได้ทับทางเราว่า
เออ
เมื่อไหร่จะถึงคิวของเขาเราได้แทงเรื่องไปที่เขาแล้วว่า
เออ
เมื่อไหร่ที่แม่ไปเรียนร้องเพลงเยอะๆนั่นแหละเพลงแม่จะมา
เรามีแบบว่า ดันอะไรเขาบ้างไหมให้แบบไปเรียนร้องเพลงเลย
หนูพูดทุกวัน
พูดว่า
แต่สิ่งที่เขาทำบอกว่าแม่หนูร้องเพลงในรถทุกวันเลยนะ
เออ
แต่ก็เป็นเสียงแบบนั้น มันก็ยากต่อการที่เราจะใช้มันสมองเราในการเขียนเพลงเหลือเกิน
เพราะว่าทั้งแฟนคลับเขาเองทั้งตัวเขาเองก็เรียกร้องว่าอยากจะ
เรียกร้องแล้วก็ DM บอกว่าเมื่อไหร่เพลงท้าดาของพี่นัทจะออกมา
รออีกนานไหมคะสำหรับพี่มิกเอง
หนูว่าน่าจะมาพร้อมสุริยุปราคาลูกต่อไปค่ะ
นานนานมากเลย
ใช่ค่ะ รอเลิก
ฝากถึง งานไพรมันหรือว่า ไพรมันในปีนี้หน่อยมีอะไรจะฝากถึง
ก็ฝากถึง
ตาม
Pride Month ในปีนี้นะคะ ก็หนูฝากไปทั้งทุกคนที่มีความหลากหลายเลยนะคะสำหรับตัวมิกเองอ่ะการที่มิกก้าวมาอยู่ตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่มันคือการที่มิกยอมรับตัวเองว่ามิกเป็นอะไร แล้วก็ ยอมรับจากครอบครัวด้วย ก็ใครที่มีบุตรหลานมีพี่น้องที่ มีความหลากหลาย ก็ให้เขาเป็นตัวเขาในแบบที่เขาอยากจะเป็นค่ะสนับสนุนเขาค่ะ แล้วก็คอยส่งเสริมเขาค่ะ และเขาก็จะเป็นผู้บริหารแบบดิฉันค่ะ พูดไปก่อน